เรากินไข่ได้วันละกี่ฟองกันแน่นะครับ ไข่เนี่ยเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีราคาถูก เราสามารถหาซื้อได้นะครับ สามารถกินได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำได้หลากหลายเมนู ก็จะมีข้อสงสัยนะครับว่าเราเนี่ยกินไข่ได้วันละกี่ฟอง เรามารู้ก่อนนะครับว่าในไข่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไข่ประกอบด้วยไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง ตัวไข่ขาวเนี่ยจะเป็นโปรตีน ส่วนไข่แดงเนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลอยู่ในนั้นนะครับ จริงๆในการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเราทราบแล้วนะครับว่ากว่า 90% ของคอเลสเตอรอลในร่างกายเนี่ยร่างกายเราสร้างเองนะครับ ส่วนอีก 10% เนี่ยเป็นจากอาหารนะครับ ดังนั้นถ้าใช้ความรู้นี้เนี่ยเราก็จะบอกได้ว่าเรากินไข่วันละกี่ฟองก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้รับคอเลสเตอรอลเฉพาะจากการกินไข่เท่านั้นนะครับ เรารับจากแหล่งอื่นด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไขมันเลวในร่างกายนะครับ หรือว่าตัว LDL เนี่ยเกิดจากการกระตุ้นของไขมัน ชนิดที่ไม่ดีนะครับ หรือว่าไขมันอิ่มตัวนะครับ เวลาเรากินไขมันอิ่มตัวเยอะขึ้นนะครับ ก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย สร้างตัวไขมัน LDL เยอะขึ้นนะครับ ตัวไขมันชนิดไม่ดีหรือว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ ก็อาจจะมาจากการปรุงอาหารโดยการใช้ไข่เนี่ยแหละครับ เราอาจจะใช้การทอดที่มีน้ำมันนะครับ และตัวน้ำมันนั้นอาจจะไปกระตุ้นการสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับทำให้ LDL สูงขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นการกินไข่เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ว่าเราจะกินแบบไหนกินได้เท่าไหร่ ส่วนตัวไข่ขาวนะครับ เราสามารถกินได้เรื่อยๆเลยนะครับ จะมีเฉพาะไข่แดงเท่านั้นที่มีตัวคอเลสเตอรอลนะครับ ถ้าไข่ขาวที่เราจะกินได้เรื่อยๆเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเรามีโรคประจำตัวไหม โดยเฉพาะโรคไตที่จะต้องจำกัดโปรตีนนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีโรคไตก็สามารถกินได้ในปริมาณเยอะนะครับ แต่ต้องบวกกับโปรตีนจากแหล่งอื่นด้วยนะครับ การที่จะกินโปรตีนจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียเฉพาะต่างกันนะครับ กินหลายๆแหล่งเนี่ยเราจะได้ข้อดีจากหลายๆแหล่งนะครับ ไม่ว่าจะกินไข่กินไก่ กินเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ หรือว่ากินปลาเนี่ยก็จะมีข้อดีด้วยครับ และเราจะไม่กินซ้ำๆเพื่อที่จะได้ข้อเสียมันเยอะเกินไปนะครับ ดังนั้นนอกจากจะกินไข่นะครับ ให้กินโปรตีนจากแหล่งอื่นด้วยนะครับ วิธีการกินไข่ที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ข้อแรกนะครับ ให้เราเลือกวิธีการที่จะกินไข่ วิธีการที่จะปรุงไข่ให้เรากินนะครับ โดยเฉพาะการกินจากการทอดนะครับ ที่ได้น้ำมันเข้ามาด้วยนะครับ หรือว่าการปรุงใดๆก็ตามที่มีน้ำมันเข้ามา ตัวน้ำมันเนี่ยแหละครับ ถ้าเป็นน้ำมันที่อิ่มตัวนะครับ ก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันเลวมากขึ้นนะครับ ดังนั้นพยายามเลี่ยงนะครับ เราก็ใช้วิธีการต้มการนึ่ง การตุ๋น พวกนี้ก็จะดีกว่านะครับ ข้อ2นะครับ เราไม่ควรทานไข่ดิบนะครับ อะไรที่ดิบนะครับ ก็จะมีเชื้อโรคมาด้วยนะครับ ในตัวไข่ดิบเนี่ยก็จะมีเชื้อซัลโมเนลลานะครับ เรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยทำให้คลื่นไส้อาเจียนเกิดอาหารเป็นพิษได้นะครับ ดังนั้นวิธีปรุงเนี่ยปรุงสุกนะครับ แล้วค่อยกิน เรื่องที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้นะครับ ก็คือเรากินไข่ได้วันละกี่ฟองกันแน่นะครับ จริงๆแล้วงานวิจัยมีทั้งแบบที่กินได้ไม่อั้นนะครับ กับที่แบบกินแล้ว ต้องระวังเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับ ในปัจจุบันน่ะคือไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ แต่วิธีการสังเกตนะครับเราชอบกินไข่เยอะๆนะครับให้เราไปเจาะเลือดดูนะครับว่าตัวคอเลสเตอรอลของเราหรือว่าตัวไขมันในเลือดทั้ง4ตัวของเราเนี่ยมันมีผิดปกติบ้างไหมถ้าผิดปกติเราลองลดปริมาณการกินไข่ในแต่ละวันดูนะครับ ถ้าเรากินมากกว่า1ฟองในแต่ละวันให้เราลองลดลงมาเหลือ1ฟองนะครับแล้วเราค่อยไปเจาะเลือดอีกทีประมาณ3เดือน6เดือนนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่าตัวไข่หรือว่าตัวคอเลสเตอรอลในไข่เนี่ยมันกระตุ้นการ สร้างของไขมันในร่างกายของเราหรือเปล่านะครับ จะมีเฉพาะบางคนนะครับที่กินไข่เข้าไปแล้วกระตุ้นการสร้างคอเลสเตอรอลมากเลยนะครับจะกินไข่เยอะไม่ได้นะครับบางคนกินไข่เยอะก็ไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะกินไข่ก็พยายามตรวจระดับไขมันในเลือดของเราด้วยนะครับ เพราะว่างานวิจัยก็จะมีทั้ง2แบบครับกินเยอะก็ได้กินเยอะไม่ดีนะครับมีทั้ง2แบบเราจะไปดูฝั่งไหนก็แล้วแต่เรานะครับแต่สำคัญที่สุดให้ตรวจสอบตัวเรานะครับเวลาไปเจาะเลือดแล้วถ้าไขมันสูงนะครับให้เราลองลดการกินไข่ลงถ้าเรากินไข่เยอะนะครับ แต่ไข่ที่จะมีปัญหานะครับก็คือไข่แดงเพราะว่ามีคอเลสเตอรอลในนั้นนะครับส่วนไข่ขาวเนี่ยจะเป็นโปรตีนล้วนๆนะครับสามารถกินได้เรื่อยๆนะครับกินได้ไม่อั้นนอกจากเราเป็นโรคไตนะครับนำความรู้ดีๆนี้ไปใช้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องหมอวัชด้วยนะครับ